เมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมเวลาประมาณสัก 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มในขณะที่ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยกำลังพักผ่อนอิริยาบถต่างๆนะไม่ว่าจะดูทีวีจะเล่นโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่แต่ที่กิ่งแก้วเขาเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ขึ้นท่านผู้ชมนะไหม้ที่บริษัทวัฒนาฟุตแวร์เป็นโรงงานผลิตรองเท้าผ้าใบขนาดใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยระดมรถดับเพลิงเนี่ยไปมากกว่า 20 คันสถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบว่าเป็นอาคาร 2 ชั้นท่านผู้ชมเป็นโรงงานผลิตรองเท้ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างล่ะไม่ว่าจะเป็นยางผลิตรองเท้าเป็นผ้านะหรือจะเป็นแม้กระทั่งสารเคมีเป็นทินเนอร์หรือกาวท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่ามันอยู่เยอะมากวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับนะในการที่มันติดไฟเยอะๆเนี่ยนะเขาบอกมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เพลิงเนี่ยลุกโหมไหม้อย่างรุนแรงทั้งโรงงานเลยไม่ว่าจะไหม้โครงสร้างของอาคารก็ดีหรือจะไหม้เครื่องจักรก็ดีนะท่านผู้ชมนะทั้งนี้เนี่ยก็พยายามระดมฉีดน้ำแต่ก็ยังเอาไม่อยู่ทำให้เพลิงเนี่ยลุกลามรุกไปไหม้บริษัทข้างๆด้วยชื่อบริษัท Walker Inter จำกัดซึ่งตั้งอยู่ติดกันท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้ด้วยนะครับขณะที่ฉีดน้ำอยู่เนี่ยนะโครงสร้างอาคารเนี่ยมันทนความร้อนไม่ไหวท่านผู้ชมมันก็พังถล่มลงมาเป็นบางส่วนพังถล่มลงมาเป็นบางส่วนเนี่ยก็ฉีดน้ำเข้าไปพอฉีดน้ำได้สักประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆเพลิงเนี่ยก็จึงสงบลงแต่ก็ยังมีกลุ่มควันจำนวนมากท่านผู้ชมนะฮะเจ้าหน้าที่เขาต้องเร่งระบายควันทั้งในตัวอาคารหรือด้านนอกอาคารเนี่ยที่มันไหม้อยู่เนี่ยแล้วก็ต้องฉีดน้ำดับไอ้พวกเศษเถ้าถ่านที่กลัวว่ามันจะปะทุขึ้นมาอีกพบว่าเพลิงเนี่ยได้เผาผลาญเนี่ยทั้งโครงสร้างอาคารทั้งเครื่องจักรต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดท่านผู้ชมนะฮะแต่ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบได้อย่างละเอียดนะท่านผู้ชมนะนอกจากนี้เนี่ยไฟยังได้ลุกลามไปไหม้โรงงานทำรองเท้าที่อยู่ติดกันอีกได้รับความเสียหายด้วยเช่นกันเขาบอกเหตุการณ์นี้มูลค่าความสูญเสียเนี่ยมากกว่า100 ล้านบาทเขาบอกมากกว่า100 ล้านบาทนะท่านผู้ชมนะเมื่อสอบถามไปยังรปภ.ที่เฝ้าสถานที่เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ขณะเกิดเหตุเนี่ยโรงงานได้หยุดทำการไปแล้วนะปิดไปเป็นตั้งแต่เย็นและปิดการผลิตนะท่านผู้ชมพูดง่ายๆนะแต่ขณะที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้เหลือบออกมาดูที่โรงงานเนี่ยโอ้ไฟแดงฉานไปแล้วท่านผู้ชมนะก็พยายามเอาถังดับเพลิงเนี่ยไปฉีดแต่สุดท้ายเนี่ยมันฉีดไม่ได้ มันฉีดแล้วไฟมันไม่หยุดท่านผู้ชมมาเงยหน้าดูอีกทีคือมันไหม้ลุกลามไปอย่างเร็วมากไวมากท่านผู้ชมเอาไม่อยู่ก็ต้องถอยร่นออกมาแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานหน่วยงานดับเพลิงก็มาดับเพลิงเนี่ยแหละเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือไม่ก็ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีก็เราใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของฟืนและไฟอากาศมันจะแห้งแล้วมันอาจจะทำให้ติดไฟได้ง่ายไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เนี่ยฟืนไฟดูแลดีๆครับนะมันเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับด้วยความเป็นห่วงนะตรวจตาตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าของท่านด้วยขอบคุณครับ